ทำอะไรก่อนนอนนะทำสิ่งนี้ 5 นาทีก่อนนอนนะครับอย่างที่ดรเวนไดเออร์สอนก็คือ ให้คุณมีสองอย่าง หนึ่ง รู้สึกขอบคุณของแต่ละวันนั้น รู้สึกคุณผมบอกได้เลยนะ ข้อนี้ใช้ตลอดชีวิตคำว่ารู้สึกขอบคุณเนี่ยรู้สึกเห็นค่าขอบคุณทุกประสบการณ์ขอบคุณทุกสิ่ง ถ้าทั้งชีวิตของคุณเนี่ย แค่มองหานี่อับราฮัมฮิกส์ก็สอน ถ้าทั้งชีวิตของคุณแค่มองหาสิ่งขอบคุณ สิ่งที่เห็นคุณค่า มองหาแค่นี้ชีวิตคุณก็โคตรจะเจ๋งเลย มันจะดึงดูดโน่นนี่สิ่งนี้ดีๆสิ่งดีๆเข้ามา มันเป็นคลื่นที่สูงที่สุด
ถ้าคุณสามารถทำเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ คุณจะมีความสุขตลอดชีวิต
อืม
นี่พูดจริงๆนะ ถ้าคุณสามารถหา สิ่งที่รู้สึกขอบคุณ สิ่งที่รู้สึกกตัญญูทุกเช้าทุกเย็นก่อนนอน แล้วก็พอตื่นเช้า ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวันนะ มีความสุขแน่นอน อันนี้
อืม
ข้อนี้ข้อเดียวคือแบบ มันความสุขยอดของมันพูดไม่จบเลย <laughs> ใช่ไหมเข้าใจไหม
ใช่ใช่แมแล้วแมรี่เนี่ยเป็นตัวอย่างผมเป็นตัวอย่างของการที่ขอบคุณกตัญญูเพราะว่า ตื่นเช้ามาแมรี่ก็จะทำแล้วใช่ไหม
เออตื่นเช้าก่อนที่จะลุกจากเตียงเลยแล้วก็นึก สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ
อืม
ว่าเราก็อธิษฐาน
อืม
ก็แต่ทำในวิธีไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกแบบ ที่คุณคล่องใช่ไหมแต่ถ้าแสดงความขอบคุณ
อืม
ตื่นเช้าแสดงความขอบคุณเป็นสิ่งแรกนะ
อืม
วันนั้นจะต้องหาสิ่งดีๆในชีวิต
ใช่
แน่นอน
ใช่ใช่แล้วคุณจะดึงดูดสิคลื่นนี้ดีที่สุดเวลามันคุณควบคุมได้เลยคุณควบคุมชีวิตคุณได้เลยแค่ขอบคุณแค่ขอบคุณโน่นนี่อเมรี่ขอบคุณอะไรบ้าง
อืม yes ยกตัวอย่างว่าต้องขอบคุณอะไร
ยกตัวอย่าง ต้องขอบคุณอะไรบ้างบางคนไม่แน่ใจนะครับบางคนไม่รู้เอ๊ะนึกไม่ออกแล้วเว้ยอะไรเงี้ยบางทีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ
อืม
บางทีผมก็แบบอย่างแรกจริงๆผมขอบคุณ ครอบครัวก่อนการมีครอบครัวไม่งั้นโอ้โหจริงเป็นไปได้นะที่
อืมอืม
ผมยังแบบอยู่ในลอสแอนเจลิส
อืมคนเดียว
เหมือนตอน อยู่ในคนเดียวทำงานน้อยๆได้เงินเดือนน้อยๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแพรอยู่พอมีพอกินแต่ไม่มีใครเป็นครอบครัวด้วยก็เป็นไปได้นะเว้ยมันก็เกิดอย่างนั้นได้นะแต่ตอนนี้แบบโอ้โหมีทั้งลูกมีทั้งภรรยาที่น่ารักอันนี้อย่างแรกผมขอบคุณนี่เลยแล้วขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณคุณแม่ผม
อืม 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 อืมอืม
ที่แบบว่าโอ้โหดูแลลูกอย่างดีแล้วก็ให้อิสรภาพในการ ให้อิสรภาพในการ ตัดสินใจชีวิตตัวเองเขาไม่ได้มาบังคับว่าต้องทำอาชีพโน้นอาชีพนี้สอนโน้นสอนนี่ดีๆทั้งนั้นนะครับผมก็จะแบบเรื่องขอบคุณพวกเนี้ยก็จะเริ่มที่นี่เลยนะครับถ้านึกอะไรไม่ออกก็เริ่มจากเริ่มใกล้ตัวนะครับ
อืม อืม อืมอืม
นี่
และแม้อาจจะยังไม่มีครอบครัวอาจจะไม่มีลูกอาจจะไม่มีแฟนไม่เป็นไรมันมีสิ่งดีๆในชีวิตทุก ในทุกด้านของชีวิตที่เราหาได้เราอาจจะขอบคุณสำหรับ สุขภาพหรือเราขอบคุณที่มีงานทำหรือว่าถ้าเรายังไม่มีงานทำเราขอบคุณที่เรามีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเอง นึกออกไหมมันมีวิธีที่จะ
อืม
หาสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในทุกสถานการณ์
อืม
นั่นคือเคล็ดลับการหาสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณแม้แต่เราอยู่
อืม
ในสถานการณ์อะไรเราอยู่
ใช่
ใน จริงๆสิ่งแวดล้อมไม่เกี่ยว
อืม
สิ่งแวดล้อมไม่สำคัญ
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่
คือเราต้องหาสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในทุก สถานการณ์ในทุก กรณี
จริง
แม้แต่ว่าเราอาจจะอยู่ในความทุกข์ของชีวิตเราอาจจะอยู่ในช่วงชีวิตที่ยากหรือว่าที่เราอาจจะ
อืม
มองไม่เห็นทางออก
ใช่
แต่ถ้าเรามองหาสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณทางออกจะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นใช่ปะ
ใช่ ถูกต้อง ทำไมรู้ป่ะ
อืม
คลื่นความรู้สึกของคุณอาจจะดีขึ้น
อืมฮึ
เวลาคุณขอบคุณเนี่ยคือแล้วเวลานั้นน่ะสมองคุณจะคลายไอเดียจะเริ่มมา
อืม อืมฮึ
คุณจะได้ไอเดียเจ๋งๆจากตอนที่คุณน่ะ
อืมฮึ
ปล่อยสมองของคุณดีขึ้นความรู้สึกดีขึ้นและความรู้สึกดีขึ้นเริ่มจากตัวคุณเองได้เลยจากความขอบคุณจากการเห็นคุณค่าจากการ
ใช่
คือ10อย่างถ้าคุณน่ะ คือในโลกนี้ก็มีคนที่ได้ของดีๆเยอะแต่ว่าไม่กตัญญูของ
อืม
ก็จะเริ่มหายไปนะ
อืม
พอเขาไม่เห็นค่าแต่ว่าสมมติว่าคุณเมียในตอนนี้มี10อย่างที่ในเรื่องชีวิตที่ต้องคิดใช่ไหมแต่5อย่างไม่ค่อยดีหรือ7อย่างไม่ค่อยดี ในความเห็นคุณนะ7อย่างไม่ค่อยดีแต่3อย่างดีก็โฟกัสที่3อย่างพอ
อืม
ขอบคุณที่3อย่างขอบคุณขอบคุณขอบคุณมีเรื่องให้โฟกัสทั้งเยอะจริงๆแล้วมันไม่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่ไม่หมดเราไปมองมันเองว่ามันไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะเราไปมองมันเองแต่ถ้าคุณจะเริ่มสดใสขึ้นเวลาคุณจะเริ่มเคลียร์มากขึ้นปัญหาจะเริ่มคลี่คลายเอง
ใช่
สมองคุณจะเริ่มสดใสมากขึ้นไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็กลายเป็นเรื่องไม่เบาๆที่คุณเคยเขียนว่าไม่ดีก็มันก็ไม่ใช่อะไรเยอะแยะนะ
อืม
เมื่อคุณขอบคุณนี่คือสิ่งที่คุณทำเป็นนิสัยได้เลยนะครับเป็นนิสัยของคนประสบความสำเร็จนิสัยของความสุขนิสัยของคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนี่เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับไม่มีใครที่
อืม
มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้ แบบสร้างตัวเองนะโดยไม่เห็นค่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นคือข้อหนึ่งเลยแล้วแมรี่ก็ยกตัวอย่างเพิ่มมีอะไรบ้าง
ถูกต้อง อืม เออเคยพี่เคยดูเรื่องของ Pollyanna ไหมเคยได้ยินเรื่อง Pollyanna
พอลิแอนนะคืออะไร
Pollyanna มันเป็นหนังสือเด็ก
อืม
ที่ ดังๆ
อืม
ในต่างประเทศนะคะ
อืม
Pollyanna เป็นชื่อของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ที่เขา เกิดมาจน
อืม
ไม่ค่อยมีอะไรพ่อแม่ก็ไม่มีอะไรพ่อแม่ไปเป็น จำไม่ได้ว่าเขามีอาชีพอะไรแต่เขาไม่มีตังค์แล้วก็พ่อแม่เสียชีวิต
อืม
พอลีแอนนะก็ถูกส่งไปอยู่กับญาติญาติคนหนึ่งที่มีตังค์เยอะๆแต่ญาติคนนี้ไม่มีความสุขเลยชีวิตเศร้าตลอดเวลาแม้ถึงมีเขามีตังค์เยอะเหลือเฟือแต่พอลีแอนนะเป็นเด็กไม่มีอะไรพ่อแม่ก็เสียชีวิตอยู่คนเดียวบนโลกแต่มีความสุขตลอดเวลา
อืม อืมอืม อืมอืม
เพราะเขาเรียนจากตอนเล็กๆเขาเรียนที่จะเล่นเกมกับตัวเอง
อืม
ที่เขาเรียกว่า the glad game
อื
เขาบอกว่าทุกวันเขาจะเล่นเกมนี้กับตัวเองเขาจะหาเหตุผลที่จะรู้สึก
ม
ดีใจ เป็นเกมแห่งความดีใจ
อืม อืม
แล้วเขาบอกเขาสอนญาติคนนี้ที่เศร้าตลอดให้เล่น The Glad Game กับเขา
อืม
แล้วในเรื่องนี้เหมือนกับว่าเขาพอผู้หญิงพอเด็กพอพอเรียนะไปเมืองนี้เมืองที่มันเต็มไปด้วยคนที่เศร้าพอเขาสอน
อืม
The Glad Game คือทุกคนชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นทั้งเมืองเปลี่ยนเพราะเด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งที่เล่น
อืม อืม
The Glad Game แล้วเขาบอกว่า
ว้าว
มีครั้งหนึ่งตอนเขาเล็กๆเขารอของขวัญเพราะทุกปีจะมีของขวัญถูกส่งมาจากโบสถ์หรืออะไรสักอย่างแล้วเขาอยากได้ตุ๊กตาเขาอยากได้ตุ๊กตามากแต่พอของขวัญมาถึงมันไม่ได้มีตุ๊กตามันมีแต่ไม้ไม้ที่เวลาขาหักต้องใช้ไม้เขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม อืม
a crutch
อ๋อไม้
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เออไม้แต่ทุกคนบอกดิ <laughs> นึกไม่ออก
ไม้เดิน <laughs> นึกไม่ออก
<laughs> ไม้ที่คนว่า
ไม้ช่วยเดินอะไรเงี้ย
เออเออไม้พยุง
ไม่ มีตุ๊กตามันมีแค่ไม้ตัวนี้
อืม
แล้วเขาบอกว่าโอ้ เราจะเล่น Glad Game ได้ยังไงกับไม้ตัวนี้เขาบอกว่า ก็ดีใจที่เราไม่ต้องใช้
อ
เพราะขาเราโอเคอยู่เราไม่ต้องใช้เราก็ดีใจได้ที่เราไม่ต้องใช้เข้าใจไหม
ืม อืม อ่าโอเคโอเคโอเคเออเออเออ
เออมันก็น่ารักแต่เรื่องนี้ดังในต่างประเทศ Pollyanna
ทุกคนควรจะเอาไปลองเล่นดูนะครับ The Glad Game
อืม
นะเป็นเกมเล่นเกมกับตัวเองจริงๆนะผม
อืม
บอกได้เลยนะชีวิตเราจะดีมากเลยถ้าเราไม่เป็นซีเรียสกับมันเยอะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันทำทุกอย่างเหมือนเป็นเกมหนุกๆหาเรื่องหนุกๆเล่นเล็กๆน้อยๆเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ยคุณจะ พอคุณมีความสุขนะโอ้โหแบบว่า เหมือนคุณชนะเรียบร้อยแล้วอ่ะเรื่องเงินเรื่องทองเดี๋ยวมันตามมาเองเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จอะไรเดี๋ยวมันตามมาเองผมบอกได้เลยคุณปลดล็อกทุกอย่างของชีวิตเมื่อคุณมีความสุขก่อน
อืม
และทุกอย่างความสุขเริ่มจากการ appreciate การภาษาอังกฤษเรียก appreciate หรือว่าการเห็นคุณค่ากตัญญูเห็นคุณค่า กตัญญูก็ อาจจะใช้กับพ่อแม่อะไรก็ได้นะเวลาคนไทยใช้คำว่ากตัญญูเขาจะนึกถึงอาจใช้กับพ่อแม่ใช้กับครูบาอาจารย์ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ก็จะไม่ค่อย แต่ว่าคุณก็สามารถใช้กับ สิ่งต่างๆสรรพสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็ได้นะเวลายิ่งคุณเห็นคุณค่ามากเท่าไหร่
อืม
สิ่งนั้นยิ่งขยายมากขึ้นนะเวลาคุณบอกพ่อแม่หรือบอกคู่รักของคุณว่า สิ่งดีๆในตัวเขามีอะไรบ้างคุณเห็นตัวเขาตัวเขามีอะไรบ้างอย่างแมรี่เนี่ย ก็พูดเสมอเลยนะครับลูกเนี่ยลูกของเราเนี่ยนะแมรี่เลี้ยงดีมากเลยผมบอกได้เลยแมรี่โคตรเลี้ยงลูกเก่งเลี้ยงลูกสุดยอดเลยผมดีใจมากเลยที่แมรี่มาเป็นแม่ของลูกของผมเพราะว่าลูกของผมสี่คนออกมาดีมากเลยทั้งสี่คนนี้เป็น winner เป็นแบบเป็น พฤติมีนิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตาพูดจาดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆของเขาเรียนก็เก่งทุกคนเลยเรียนแบบได้รางวัลทุกคนเลยอันนั้นแบบ top top เนี่ย top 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 ของห้องแล้วก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยมันก็ มี คือไงอ่ะเขาก็ได้รับการศึกษาที่ดี แต่ว่าพูดถึงผลการเรียนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่แมรี่ก็เลี้ยงลูกด้วยกัน ไม่ใช่ว่าดุด่าอย่างเดียวนะครับ ก็มีตักเตือนมีอะไรด้วยมีทำโทษบ้าง
ก็ต้องมี <laughs> แต่ก็พยายามให้เขาเห็นค่าตัวเองให้เขารู้ว่าเขา
เออ อืม
มีความสามารถ
อืม
ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าหรือเหนือคนอื่นแต่เพราะเขามีโอกาสเขาต้องแบบ
อืม
ดึงศักยภาพออกมาให้เต็มใช่ไหมแล้วก็พี่ก็สอนแบบนี้พ่อนี่แหละเป็นพ่อที่ดีนะ
อืมใช่
ไม่ใช่ย่อยคนนี้
<laughs>
สอนลูกตลอดว่าเขามีศักยภาพแล้วก็encourage คือค่อยๆแบบ ให้กำลังใจให้ดึงศักยภาพนั้นออกมาแล้วก็ลองสิ่งใหม่ๆแต่ลูก
ใช่ อืม
ก็พยายามสอนเขาทำอย่างนี้ด้วยหาสิ่งที่ดีๆในชีวิตแล้วก็แสดงความขอบคุณตลอด
อืม คุณจะเป็น คุณอาจจะเป็น ตัวอย่างที่ดีมากเลยถ้าคือมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่เรียนจากตัวอย่างจำไว้เลย
อืม
ผมบอกได้เลยนะว่าวิธีการที่จะ ช่วยคนได้มากที่สุดนะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราทำให้ คนได้มากที่สุดเลย คือ be happy
อืม
คุณจำไว้เลยเวลาคุณ สิ่งหนึ่งที่คุณจะรับใช้ผู้คนได้มากที่สุดนะ คือตัวคุณเองอะมีความสุข เสร็จแล้วเนี่ยคนอื่นเขาเห็นคุณ เขาจะเกิดแรงบันดาลใจ เขาอยากจะเป็นบ้าง แล้วเขาก็อยากจะ ทำไปประสบความสำเร็จแบบนั้นบ้าง แต่มันไม่ใช่อารมณ์แบบว่าคุณต้องไปแบบ ไปสั่งสอนพร่ำสอนไปรับแบกภาระความ ทุกข์ใจของคนอื่นมา ถ้าคนอื่นไม่สุขฉันสุขไม่ได้ หรือว่าถ้า คู่สมรสเมียสามีภรรยาหรืออะไรของเรา หรือลูกถ้าคนอื่นยังไม่สุขหมดทุกคน เราสุขไม่ได้ ไม่ใช่อารมณ์นั้นเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า คนอื่น เวลาคุณไม่มีสปิริตของความ happy อะไรเงี้ย คนเขาดูคุณแล้วเขาไม่เกิดแรงบันดาลใจ แล้วคุณสอนอะไรไปเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เขาไม่เชื่อเหมือนกัน เพราะว่าตัวคุณเองคุณยังช่วยเรายังเหมือนกับไม่เต็มเต็มเลย จะไปสอนเขาได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรับใช้คนมากที่สุดเลยคือรับดูแลตัวเองก่อนต้อง be happy แล้วเสร็จแล้วนะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันจะอัตโนมัติหมดเลย คนเห็นคุณแล้วเขาก็อยากฟังว่าความลับมันคืออะไรวะทำไมมัน happy อย่างนี้ทำไมผลลัพธ์ในชีวิตของเขามันเจ๋งทำไมสิ่งผลลัพธ์ในชีวิตของเขาตัวอย่างที่เขาเซตมาคือมนุษย์อะมันเรียนจากตัวอย่างจำไว้เลย ลูกคุณก็เรียนจากตัวอย่าง ไม่ต้องทำอะไรมากวันๆ appreciate ขอบคุณ แล้วผมก็โตมาจากสิ่งนั้นนะ ผมกับแมรี่เนี่ยแต่ก่อนก็ไม่ใช่รวยแบบนี้นะ
อืม
แต่ก่อนแบบว่าโอ้โหแบบว่าก็ต้องมีเรื่องมานั่งไปประหยัดเงิน
ต้องประหยัดทุก ทุกเม็ดต้องประหยัดทุกอย่างเล่ยอืม
ใช ประหยัดเงินทุกอย่างเลย แล้วก็ แต่ก็แบบว่าพอเราเริ่มจาก การเห็นคุณค่ากตัญญูแล้วก็สร้างคุณค่าให้ผู้อื่นแล้วก็เริ่มที่จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วเงินมันก็หลั่งไหลเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่คุณทำได้อย่างแรกเลยสิ่งเจ๋งๆที่คุณทำได้อย่างแรกเลยคือขอบคุณก่อนนอนก็ขอบคุณสัก5 นาที
อืม
แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆนะครับไอ้เรื่องที่มันผ่านไปแล้วที่มันไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องคิดมันคิดแต่เรื่องดีๆเท่านั้น เท่านั้นแล้วก็คิดถึงเรื่องอนาคตบ้างก็ได้
อืม
เอาเวลาปัจจุบันคิดถึงเรื่องอนาคตบ้างก็ได้แต่ว่าต้องไปในแนวแบบไม่
ไม่ใช่เครียด
ใช่
ไม่ใช่การเป็นห่วงหรือว่า ด้วยความกลัว
อืมอืม
แต่นึกถึงอนาคตด้วยใจที่เต็มไปด้วยความขอบคุณแล้วก็ความหวัง
ใช่ สนุกความ
ความหวังดีและความสนุกใช่อืม
ใช่เออคิด ฝันโน่นฝันนี่เจ๋งๆว่าลองทำเหมือนกับเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเหมือนกับคุณรู้ไหมแต่ก่อนเนี่ยผมไปตอนอยู่ ต้องไปอยู่คนเดียวที่อเมริกาใช่ไหมแบบอายุ17 18เองไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ตอนกลางคืนเนี่ยผมจะฟัง หนังสือเสียงแนวแบบออก ให้กำลังใจไงแนวแรงบันดาลใจแล้วผมก็ไฟลุกแล้วก็ฟันพอไฟลุกเสร็จแล้วมันก็คิดโน่นคิดนี่โอ้ฉันอยากเป็นโน่นอย่างนี้โอ้มันโคตรฟินเลยมีความสุขแล้วก็นอนหลับไปกับไอ้แบบนั้นนะภาพฝันแบบนั้นนะ
อืม
ผมรู้เลยว่าอันนั้นนะมันสร้างความสำเร็จให้ผมทำให้ผมเป็น conductor แบบ ประสบความสำเร็จอย่างเร็วมากไปเมืองนอกแล้วก็แข่งกับฝรั่งก็ชนะเพราะอะไรเพราะว่า ผมคิด ในหัวคือนอนกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่ก่อนนอนนี่เป็นช่วงที่โคตรสำคัญเลยผมบอกได้เลยนะห้ามคิดลบก่อนนอน
อืม
จำไว้เลยห้ามคิดลบก่อนนอนก่อนนอนนี่โคตรสำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นคุณกำลังจะสลึมสลือเนี่ยช่วงนั้นน่ะทุกอย่างที่คุณคิดแม่งไปลงจิตใต้สำนึกหมดเลย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะจิตใต้สำนึก คุณสื่อสารกับมันได้ตอนคุณกำลังสลึมสลือครึ่งครึ่งกึ่งตื่นกึ่งหลับเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโคตรสำคัญเลยอยากโปรแกรมอะไรโปรแกรมจิตใต้สำนึกโปรแกรมไปเลยเพราะว่าคุณรู้ไหมไอ้สิ่งที่รันชีวิตของคุณทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันคือจิตใต้สำนึกมันแทบจะไม่ใช่คุณเลย ว่าคน เรื่องนี้สอนกันนาน คุยกันนานแต่ว่าผมบอกได้เลยเรื่องมนุษย์เราส่วนใหญ่นะใช้ชีวิตอย่างแบบว่าไม่มีสติเลยมนุษย์ส่วนใหญ่ 97% น่ะใช้ชีวิตแบบเหมือนหุ่นยนต์อ่ะทำทุกอย่างเหมือนอัตโนมัติคือใช้สมองอัตโนมัติของเขาก็คือจิตใต้สำนึกแหละสมองอัตโนมัติของเขาเนี่ยทำงานเองอ่ะคือมันทำตามนิสัยอ่ะพูดง่ายๆแต่ไม่เคยมีสติขึ้นมาเลยบอกว่าเฮ้ยฉันทำนี้ไปเพื่ออะไรฉันทำนี้ไป แต่ว่าเขาส่วนใหญ่เนี่ยมาจากตอนที่เขาที่จิตใต้สำนึกมันรับมาทั้งหมดเลยจิตใต้สำนึกคุณจำได้หมดทุกอย่างฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะโปรแกรมอะไรใหม่ๆโปรแกรมก่อนนอนก่อนจิตใต้สำนึกโอเคป่ะตอนที่ก่อนนอนเนี่ยมันเป็นอยากจะโปรแกรมอะไรใหม่ๆเนี่ยถ้าอยากจะรู้วิธีการโปรแกรมนะไปเรียนคอร์สนั้นอ่ะเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์อ่ะ ผมสอนวิธีการโปรแกรมเนี่ยคุณเอาไปนั้นไปฟังยังได้เลยผมทำก่อนนอนนะคุณก็ใส่เรื่องเนี่ยฉันเป็นผู้มั่งคั่งฉันเป็น
อืม
ฉันเป็น คือโปรแกรมจิตใหม่ๆอ่ะ โปรแกรมให้เกิดความเชื่อใหม่ๆฉันเป็นคนมั่งคั่งฉันเป็นเหมือนกับ กษัตริย์ไมดัสเนี่ยผมจะโปรแกรมตัวเองคืออะไรตอนนั้น ฉันเป็นเหมือนกษัตริย์ไมดัสจับอะไรก็รุ่งไปหมดจับอะไรก็เป็นทองเป็นเงินเป็นทองไปหมดร่ำรวยไปหมดเลยแล้วผมก็สอนเทคนิคนี้ให้ลูกศิษย์มันก็รวยกันใหญ่เลยนะ คือจิตใต้สำนึกมันจำ จิตใต้สำนึกของคุณอ่ะ มันจำคำสั่งอย่างเดียวมันไม่เถียงเข้าใจป่ะถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นกษัตริย์ไมดัสเดี๋ยวมันไปหาสถานการณ์นั้นมาให้ โอ้มันโคตรจะมหัศจรรย์คุณเรื่องเนี้ยคุณไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันแบบคุณลองไปทำดูเดี๋ยวมันมหัศจรรย์มากเลยมันแบบตอนเด็กๆผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะผมก็นึกว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องท่องจำแหละว่ามันก็เรื่องสติมันต้องเป็นเรื่องเราสมองของเรามานั่งคิดเองแล้วนี่แต่มันไม่ใช่เลยนะผมบอกได้เลยมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย ใช้สมองอัตโนมัติของเขารันชีวิตแล้วสมองอัตโนมัติของเขาส่วนใหญ่แม่งไม่เคยคิดมาก่อนเขาแบบ รับโปรแกรมมาจากคนอื่นหมดเข้าใจป่ะไม่เคยมีความคิดของเขาเองเลยไม่เคยมีใครตั้งสติมาว่าเฮ้ยอันนี้แม่งไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันบูชิตนี่หว่าอันนี้มันไม่โอเค ฉันอยากจะได้แบบนี้มากกว่าอะไรแบบนี้คุณ ไปตั้งโปรแกรมตัวเองใหม่ช่วงก่อนนอนโอเคเนี่ยวันนี้ใครสนใจนะไป เรียนคอร์สนั้นนะเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์เนี่ย
อืม
ผมก็จำราคาไม่ได้ละไปถามลูกศิษย์ไปถาม
ไป
inbox ไปถาม
CF ก่อน <laughs> แล้ว
<laughs> ใช่
ก็ให้เขาเดินเรื่องให้
ใช่แล้วก็ถ้าใครลงวันนี้นะให้อ่านสารพิเศษเลย จะให้โบนัส เป็น yes เจ้านาย
โอ้
yes เจ้านายนี่แบบสุดยอดเลยมันเป็น
แพงมากนะแพงมาก
<laughs> yes เจ้านายเนี่ยมันเป็น audio book ของจิตใต้สำนึกเลยแบบผมย่อมาจากหนังสือที่ผมอ่านทั้งชีวิตชื่อว่า Power of Your Subconscious Mind Power of Your Subconscious Mind หรือพลังแห่งจิตใต้สำนึก Yes เจ้านายนี่เป็น audio book ที่ขายดีโคตรๆตั้งผมทำเป็นรุ่นแรกๆเลยแล้วก็ มันดีมากแล้วก็วันนี้จะให้เป็นโบนัสพิเศษสำหรับคนที่ซื้อเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์นะครับผมก็จำราคาไม่ได้เท่าไหร่ละน่าจะโอเคถ้าใครซื้อวันนี้สรุปราคามัน 4,900 ผมรู้แล้วจำได้แล้ว 4,900 ลดเหลือนะครับ 3,500 บาทวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะใครสนใจเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์แล้วก็มีหนังสือให้ด้วยหนังสือเนี่ยคุณไปโปรแกรมจิตตัวเองก่อนนอนโปรแกรมแต่เรื่องดีๆโอเคป่ะโปรแกรมใส่แต่เรื่องดีๆเท่านั้นนะครับใส่แต่เรื่องที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณนะเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ run ด้วย automatic brain หรือสมอง อัตโนมัติ แล้วก็เรื่องนี้นะเป็นวิทยาศาสตร์เลยผมเพิ่งดูหนังสารคดีออกมาโอ้โหมันตรงกับที่ พวก อะไรอะ เขาชื่ออะไรที่เขียนเรื่อง Power of Your Subconscious Mind โจเซฟเมอร์ฟี่ดรโจเซฟเมอร์ฟี่เนี่ยเขาเป็นแบบนักปราชญ์ที่แบบสุดยอดเลยคิดศาสนาไปศึกษา แนวจิตวิญญาณมาเยอะมาก เขาเขียนหนังสือเล่มนี้นะตั้ง70-80 ปีที่แล้วอ่ะ แล้วผมก็อ่านตอนผมอายุ17 18อ่ะแล้วก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองเลย แล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ confirm สิ่งที่เขาสอนอ่ะแต่เขาก็ใช้คำว่าสมองใช่ไหมมันจะได้ดูไม่เลื่อนลอย แต่ก็มันก็คือจิตใต้สำนึกแหละจิตใต้สำนึกก็คือจิตอัตโนมัติของคุณอ่ะสมองอัตโนมัติของคุณอ่ะมันคือนิสัยที่เรียกว่าสันดานอ่ะคือคนส่วนใหญ่มันมีวิธีคิดนิสัยการคิดแบบไหนแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยนี่เป็นเหตุผลที่คนมันเปลี่ยนชีวิตไม่ได้โอเค อ่ะใครสนใจก็ไปเรียนนะครับคอร์สนั้นก็ 3,500 บาท แล้วแถม โบนัสวันเดียวเท่านั้นนะคืนนี้คืนเดียวใครสนใจก็ CF เข้ามา